เอาไงอะเอาไงอะเอาไงเอาไงเอาไงฟังให้ชัดครับ ลืมใบขับขี่มาครับ เอ้าเคลมได้ไหมครับ เคลมอย่างไรได้บ้างครับ สวัสดีครับ ผม Akangee ครับจากเพจ Mahahengประกันภัยครับ วันนี้มาคุยในเรื่องของ เราลืมพกใบขับขี่ฮะแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ฮะสามารถเคลมได้ไหมฮะถ้าเราไม่มีใบขับขี่ในกรณีอย่างแบบนี้ฮะต้องแยกเป็น2อย่างด้วยกันก็คือว่า อย่างที่1ก็คือว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะฮะไม่ว่าเราจะมีใบขับขี่หรือไม่มีใบขับขี่ ก็สามารถเรียกร้องจากคู่กรณีครับถ้าเกิดว่าเขามีประกันเราสามารถเรียกร้องจากประกันของฝ่ายเขาได้แต่ถ้าว่าฝ่ายคู่กรณีไม่มีประกันฮะทางเราต้องเป็นคนเข้าไปเรียกร้องเอง ทีนี้ ในกรณีที่ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะฮะมาดูเป็นกรณีกรณีไปนะฮะในกรณีที่มีใบขับขี่แล้วพกไว้แล้วมันหมดอายุแบบนี้ครับจะเคลมได้ทั้งรถเขาและรถเรานั่นก็ต่อเมื่อเป็นประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในกรณีต่อมานะครับถ้าเป็นกรณีที่ไม่มีใบขับขี่ยังไม่ได้สอบนะฮะประกันเขาก็ยังคุ้มครองคู่กรณีให้นะครับแต่รถเราต้องซ่อมเองทั้งหมดครับ 3. ในกรณีที่ ใบขับขี่ไม่ได้พกมานะฮะหรือว่าใบขับขี่โดนตำรวจยึดแบบนี้ครับไม่ต้องกังวลไปครับนำหลักฐานนะฮะสำเนาส่งมาให้ครับเขาก็จะเปิดเคลมแล้วก็คุ้มครองให้ทั้งรถเขาและก็รถเราด้วยครับฝากขอบคุณมากๆครับที่ติดตามทุกท่านนะฮะสามารถติดตามได้ครับในเฟซ ใน Facebook นะครับเพจ Mahahengประกันภัยนะครับโดยพิมพ์ Mahahengเป็นภาษาอังกฤษแล้วตามด้วยประกันภัยภาษาไทยครับขอบคุณครับ